สวัสดีครับ เรามาต่อกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง planning your trade ครับ your trade เล่นหุ้นต้องวางแผนนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เข้าใจในการเล่นหุ้นนะฮะ ปรับความเข้าใจตัวเองว่า 1 หุ้นจะต้องมีการ ติดลบ นะ แต่ถ้าเราเล่นหุ้นระดับไฮโซระดับพรีเมียมเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้อง ขึ้นมา มันลงแล้วมันก็ต้องขึ้นเป็นของธรรมดานะครับ นะ แล้วเราวางแผนระยะยาวเราไม่ได้เล่นกัน คือแบบ day trade อะเล่นวันเดียวแล้วก็ อันนั้นเหนื่อยครับ ผมลองแล้ว อยากจะลองเพราะมันอยู่เมืองไทยมันแค่4 ชั่วโมงมัน น่าจะเล่นได้ไม่ไหวแล้ว นะมันเหนื่อยมันต้องมาเฝ้าหน้าจอนะฮะ โอ้ไปเที่ยวดีกว่า กินกาแฟออกข้างนอก สบายๆวันหนึ่งทำงานแค่ ดูกราฟแค่1 ชั่วโมงก็มีความสุข ถ้าเผื่อไปอยู่ทั้งวัน ดู 4-5 ชั่วโมงของ concentrate เหนื่อยครับเครียด นะ เราจะต้องระยะยาวนะฮะ แล้วมันก็ติดลบแต่เราก็ต้องมั่นใจว่ามันก็ต้องขึ้นแล้วก็อยู่ในช่วงที่จังหวะเรารู้ว่าจังหวะไหน มันกำลังจะขึ้น โอ้ จังหวะไหน มันกำลังจะลง ตอนลงตอนขึ้นเราก็พยายามเล่น เยอะหน่อยแต่พอรู้ว่าจังหวะมันลงพับเราก็ต้อง ปรับให้ลดลงนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวดูตัวอย่างผม เล่น ดูตัวอย่าง นะ เอาง่ายๆ รู้สึกช่วงนี้นะอธิบายให้ฟังก่อน ช่วงนี้ ถึงช่วงนี้หรือไงเนี่ย ผมซื้อทอง นะเก็บไว้ตั้งแต่ 250 ถึง 1,280 เนี่ยแล้วผมก็ขาย นะ ขาย แต่ช่วงระยะเนี่ย ช่วงเนี้ย ผมเปิดโรงงานผมจะเปิดโรงงานทำกีตาร์ขาย กีตาร์แบบ high-end แบบสั่งทำอะไรเงี้ยผมชอบไง ผมก็ต้องเสียเวลาศึกษาอ่านตำรับตำรา ทดสอบนั่นทดสอบนี่สรุปแล้วไปไม่รอด แพ้ขี้เลื่อยแพ้ฝุ่น จบเฮนะครับ ผมก็เลยต้องหยุดโดยปริยาย นะฮะ โอเค ก็เรามาเล่ากันต่อตรงนี้แล้วตรงนี้ผมจะทำยังไงเนี่ยช่วงนี้ ผมก็กลับมาเล่นหุ้นต่อ <laughs> ไม่มีอะไรทำเนี่ยผมก็กลับมาเล่นหุ้นต่อ แล้วเสร็จแล้วหุ้นมันลง ใช่ไหมมันลงมาเนี่ย ผมก็เบื่อดิ ไม่รู้จะทำอะไรแต่ก็อยากจะเล่น ใช่ไหม แต่ผมมีแพลนไว้แล้วว่าจะต้องทำยังไงบ้าง นะ อธิบายให้คุณดูเลยแผนผม จะต้องทำอะไรบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิด panic นะฮะ ช่วง panic นะ ผมก็วางไว้ในจุดนี้ ผมวางเงินไว้ แล้วก็คิดว่ามันจะถ้ามันลงมันจะมาจุดนี้อีก มันลงมาจุดนี้อีก นะ ผมรู้สึกผมจะเข้ามาซื้อช่วงเนี้ย แต่ช่วงที่เล่นมาเนี่ยนะผมก็เล่นปะปะปลายๆนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายผมก็เล่นบ้างขึ้นบ้างอะไรเงี้ย ก็เสียไม่ได้ไม่เสียแต่ก็ได้มากกว่านะฮะ แต่ผมมาเข้าช่วงนี้เนี่ยนะ โอ้โหแม่ง ติดลบพวบเลยแดงเถือกเลย แต่เราใจเย็นเรารู้ว่ายังไงมันต้องขึ้น ช่วงนี้นะ เรารู้ว่าไงมันต้องขึ้น ไอ้มันสึกไม่ขึ้นเว้ย เอ้ยมันสึกลงมาแล้วมันก็ขึ้นปืดมาอยู่ช่วงนี้โอ้ของเราค่อยดีขึ้น แล้วมันก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ นะ เอาตอนนี้เราพูดถึงว่าสมมุติว่ามันไม่ขึ้น เราจะทำยังไงผมจะทำยังไง อันนี้ผมวางแผนระยะยาว ถ้ามันลงมาจุดเนี้ย ผมเตรียมเงินไว้เราต้องเตรียมเงินไว้ว่าเราต้องมีเงินสดเตรียมไว้ว่าโอเคถึงจุดนี้เราจะต้องเข้าเท่าไหร่ นะ ลงมาอีก จุดนี้เราจะต้องเข้าเท่าไหร่ นะอันนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้ว แล้วถ้ามันลงไปอีก ถ้ามีเงิน ผมก็อาจจะซื้อแต่ถ้าเงินไม่มีผมก็หยุด รอให้มันขึ้น นะฮะ แล้วยิ่งมันลงมากเนี่ยเราก็ยิ่งซื้อหุ้นที่ถูกขึ้นราคามันลงไง เราก็เงินจำนวนเดียวได้หุ้นเยอะกว่า มากกว่าใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่ดีเลย นะ ฮะ โอเค อันนี้เรามา พอขึ้นถึงจุดเนี้ยรู้สึกจุดนี้ผมก็เริ่มซื้อเข้าไปอีกนะ แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มซื้อเข้าไปอีก นะฮะ ก็จะให้ดูว่า ผลงานที่ผมทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะ ดูอันนี้ โอ้ นะฮะดู มันไม่นั่นไหม มันไม่ขยาย โอเค นะ ตอนแรกผมก็เริ่มเล่นผมซื้อพวก CPL CPO ช่วงเนี้ย ผมซื้อก่อนที่หุ้นมันจะขึ้นนะเนี่ยตัวเนี้ย นะ โอเคว่านี้ดีกว่า ผมก็เก็บ BTS ไอ้พวกเนี้ยติดลบ นะ ไอ้ BTS เสร็จแล้วพอแบงก์มันเริ่มตกรู้สึกจะ ได้เดือนกว่าเนี่ยพวกแบงก์เนี่ย ผมเก็บหมดเลย นะแต่ผมรู้สึกผมจะเล่นทิสโก้นี่ผม ซื้อมาก่อน3เดือนแต่อันเนี้ยประมาณเดือนครึ่ง นะฮะ แล้วก็มาซื้อ บ้านปูไฟไอ้พวกไฟฟ้าเนี่ยนะพลังงานไฟฟ้า ซื้อได้ประมาณ2อาทิตย์หรือไงเนี่ย นะแต่บ้านปูขึ้นได้ดี โอเคเรามาดูกัน เรามาดู K-Bank เดี๋ยว มาดู K-Bank นะอันนี้ K-Bank อาทิตย์ครึ่งผมได้5โอ้ยวันนี้มันลดเว้ยจาก50เหลือ45แล้ว หุ้นมันตกจาก50เหลือ45นะ SCB 37ไม่ตกเท่าไหร่ ทิสโก้30จาก37เหลือ32วันนี้ นะ CP ใช่ไหม อันนี้2อันนี้เดินครึ่งนะ เดินครึ่ง คุณคิดดูแล้วกันได้ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์ รวม average แล้วประมาณ30กว่า30 up 35อะไร average อาทิตย์ครึ่งเอ้ยเดือน ครึ่งหรืออาทิตย์ครึ่งวะเดือนครึ่งใช่เดือนครึ่งคิดดูแล้วกันเป็นยังไง ไอ้พวก ปล่อยเงินกู้ยังสู้ไม่ได้เลย <laughs> นะ แล้วผมมาซื้อหุ้นไฟฟ้าเนี่ยบ้านปู EA อะไรพวกเนี้ย บ้านปูมันวิ่งได้ 21 EA GPSC เนี่ยมันขึ้นได้ 4 กับ 2% แล้วก็มี BTS นะ BTS ก็ได้รู้สึกจะ 14% ไอ้ครั้งแรกที่ซื้อนี่มันก็ยังติดลบอยู่ CPO เหมือนกันผมก็ซื้อได้ 14% ยังติดลบอยู่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ยมองไม่ชัด 0% เท่าไหร่ 1% ว่าไป คือสรุปแล้ว นะ ยังไงมันก็ ขึ้น ลงแล้วก็ขึ้นตามที่ผมอธิบาย นะฮะ โอเค คราวนี้ก็มาดูอีกอันหนึ่ง ตอนนี้มาดูไอ้ช่วง ที่มันขึ้นเราเล่นง่ายใช่ไหม มันก็มีวิธีเก็บสะสมหุ้น นะอันนี้สะสมหุ้นเรามาพูดกันทีหลังอันนี้ตัวอย่างว่า สมมุติช่วงเนี้ยนะ สมมติช่วงเนี้ย เราเข้าเนี่ยเราก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วมันลงมานี่เราก็เก็บลงมานี่เก็บลงมานี่เก็บลงมานี่เก็บ พวกตูมเดียวสมมติเรามาขายตรงนี้สูงสุดเราไม่รู้นั่น มันจะขึ้นไปเท่าไหร่เราก็ยังไม่ขายจนกระทั่งมันตกลงมา เป็นแนวระยะเป็นสำคัญอย่างเงี้ย ไล่มาตรงนี้เราก็ขายบ้างอะไรทยอยขายแต่ที่เราสะสมเนี่ยมันเยอะมากเลย นะ ฮะ ตอนนี้ขาลงเราจะเล่นยังไง เราก็ดูเส้น50อันนี้อธิบายทีหลังนะ เล่น5เส้น5เส้น EMA 50เนี่ย พออันนี้มันลงมาปั๊บก็แสดงว่าหุ้นมันเปลี่ยนละมันเปลี่ยนฐานตั้งแต่มันกลับมา20ตรงนี้10 EMA นะ มันขึ้นมานี้จุดหนึ่งเราตีเส้นเลย นะเราไล่ไป แล้วข้างบนก็ตีเส้น นะ พอถึงจุดนี้ปั๊บ เราตีเส้นยาวอ่ะ พอถึงจุดนี้ปั๊บ เราก็ไล่ซื้อ ใช่ไหม เราก็ตีเส้นยาวบนด้วยถึงจุดนี้ปั๊บเราก็ขาย จุดนี้เราก็ไล่ซื้อ เราก็มาขายจุดนี้จุดนี้ก็ซื้อเหมือนกัน ซื้อ แล้วก็ขายแต่เส้นพอมันขึ้นมาถึงเกินเส้น EMA แสดงว่าหุ้นอยู่ในราคาในระยะขาขึ้น เราก็ไม่ขายแล้วเราก็ค่อยเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้เรามาเรียนกันทีหลังนะครับ สรุปแล้ว ให้คุณเข้าใจนะ เล่นหุ้นไม่ได้ยากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวางแผนตามที่ผมว่าเข้าซื้อ อันนี้ต้องลืมไปอีก นะ ว่า โอเคเราซื้อตอนเนี้ย เราก็ต้องวางแผนว่าเราจะขายเมื่อไหร่เราขายเนี่ยช่วงนี้ ตีเส้นไปอันนี้แนวรับแนวต้าน อันนี้ผมว่าคร่าวๆนะข้างบน นะ แล้วคุณก็ดูกันผมซื้อจากตรงนี้โอ้ถ้าผมได้กำไรเนี่ยนะ ช่วงนี้ใช่ไหมกำไรเปอร์เซ็นต์กว่า นะ แต่ตอนนี้มันก็ยังได้กำไรคิดว่า ขี้หมูขี้หมา 60 70 80% นะครับ โอเค เราก็มาว่ากันต่อนะ อยากให้เข้าใจว่าตามที่ผมว่าคร่าวๆนะเล่นหุ้นต้องมีแผน ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการต้องทำอะไรบ้างเราต้องคิดไว้ก่อนเลยก่อนที่เราจะซื้อ นะฮะ แล้วก็ ไม่มีคำว่ากูว่าแล้วรุ่นนี้กูทำอย่างนี้กี่ดีอย่างนู้นเล่นหุ้น มันเป็นเล่นอยู่กับความเสี่ยงที่เป็นไปได้สูงที่เราศึกษากันนะ แล้วก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะไม่เข้าทางเราถ้าไม่เข้าทางเราเราจะทำยังไง อย่าคิดว่าเราเก่งอันนี้คุยไว้เลย Market is the king Market ก็คือเจ้าพ่อ เราสู้ไม่ได้เราต้องตามมันต้องเข้าใจมัน อีกอย่างหนึ่งให้เข้าใจเป็นอันนี้เป็นคำมอตโต้ของผมอะ No greed no fear ไม่โลภและไม่กลัว เฉยๆเราทำจิตให้เฉยๆแล้วเราจะมีสติในการเล่นได้ดีมากเลย นะ โอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะอธิบายคุณฟัง ก็รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ